เพิ่มพลังการทำงานและการเรียนรู้ในทุกอุปกรณ์ของคุณ ด้วย Microsoft 365 Personal ใช้งานง่ายครบทุกฟีเจอร์สำคัญ เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการความสะดวก และความปลอดภัยสูงสุดในโลกดิจิทัล รายละเอียดสินค้า Microsoft 365 Personal การใช้งานสำหรับผู้ใช้ 1 คน ระยะเวลา 1 ปี Subscribe โปรแกรมในชุด Word Excel PowerPoint OneNote พื้นที่จัดเก็บ Cloud OneDrive สูงสุด 1 TB การรองรับ Windows macOS iOS Android จุดเด่น ทำงานแบบพรีเมียม ใช้งานแอปเดสก์ท็อปเพื่อการจัดรูปแบบขั้นสูง การสำรองข้อมูลและแชร์ บันทึกและเข้าถึงไฟล์ทุกที่ทุกเวลา ความปลอดภัยขั้นสูง ป้องกันแรนซัมแวร์ พร้อมการกู้คืนไฟล์ การติดต่อสื่อสาร โทร Skype ฟรี 60 นาทีต่อเดือน AI ช่วยสร้างสรรค์ แนะนำการออกแบบและการเขียนอย่างมืออาชีพ ข้อควรทราบ สินค้าซื้อแล้วไม่รับคืนทุกกรณี โปรดบันทึกวิดีโอก่อนเปิดสินค้า เพื่อเป็นหลักฐานในกรณีเกิดความเสียหาย ปัญหาการใช้งาน ติดต่อแอดมินได้ตลอดทางแชท Microsoft 365 Personal ไม่ใช่แค่โปรแกรม แต่คือเครื่องมือที่ช่วยยกระดับการทำงานและการเรียนรู้ของคุณ ลงทุนเพื่อการจัดการชีวิตและงานที่สะดวกยิ่งขึ้น ซื้อเลยวันนี้แล้วเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ